สวัสดีครับ มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทบ้านนะครับ วันนี้ก็นำสมเด็จองค์ปฐมนะครับ เนื้อรวมแร่นะครับ ของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโย วัดพุทธโมกขารารามนะครับ นำมาให้ชมนะครับ ก็ได้เล่าประวัติไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงพุทธคุณนะครับ พุทธคุณนะครับก็คือครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จองค์ปฐมหยดน้ำนะครับ แล้วก็ที่หลวงพ่อท่านจัดสร้างขึ้นมานะครับ พูดถึงสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ใครบูชาสมเด็จองค์ปฐมนะครับ จะเป็นที่รักของเทวดาและอมนุษย์นะครับ รวมถึงมนุษย์ทั้งหลายนะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ท่านเป็นพุทธเจ้าองค์แรกนะครับ ทรงพระนามว่า พระพุทธสิกขีนะครับ นะครับผม พระพุทธสิกขีนะครับ ถ้าเกิดเรียกให้เต็มๆ พระพุทธสิกขีองค์ที่ 11 นะครับ เห็นป้ายวัดท่าซุงนะครับ ที่ไปทำบุญมานะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ นี่ก็เป็นรอยจารนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหนุนให้รวยนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ นะครับ ก็มีรอยจารนะครับ คำว่ารวยนะครับ แล้วก็นี่ครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ หลวงพ่อหนุนนะครับ นะครับผม แล้วก็มาดูนะครับ หล่อแบบโบราณนะครับ ตัดช่อนะครับ นะครับ 2562 นะครับ นะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับผม ก็ใครที่นั่นก็ครับ แอด ID ไลน์นะครับ มาคุยกันนะครับ ตามนี้นะครับ มาดูนะครับ ดูแป๊บนึงนะครับ ดูนะครับผม เหลือองค์เดียวนะครับ จัดสร้าง 271 องค์นะครับ โอเคนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ